คำเตือน ปืนแบล้งค์กันคือปืนเสียงเปล่าเพียงเท่านั้นไม่สามารถใส่หรือกระทำการยิงกระสุนจริงได้อย่างเด็ดขาด ปืนแบล้งค์กันเป็นเพียงปืนสะสมและปืนโมเดลเพียงเท่านั้น ผู้ใดกระทำหรือทำการดัดแปลงเปลี่ยนสภาพจะมีโทษและถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมอีกแล้วนะฮะในเพจปืนแบล้งค์กันนะผมอยู่กับผมแอด Min&Boom นะฮะกับเราจะส่งวันที่2นะครับกันยายน 2565 นะฮะวันนี้นะก็เดี๋ยวเข้ามาดูนะครับมีอะไรบ้างนะฮะนะวันนี้ก็มีตัวเดียวนะครับส่งสปปนะครับหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านนั่นเองนะฮะนี่ส่งไปที่สปปเลยนะครับก็เป็น Kuzey Glock19 Gen3 FBI นะฮะอย่างที่รู้กันนะครับ FBI จะมี arm นะครับผมนะแล้วก็ตัวสไลด์เนี่ยจะมีการยิง FBI แล้วก็โลโก้เหมือน arm เลยนะครับจะเหมือนกันกับ arm นะฮะการยิงโลโก้ของ Glock นะฮะอ่ะ ตัวนี้ได้2 magazine นะครับบอกก่อนนะครับตัวนี้เป็น blank gun นะครับโดยสังเกตที่จุกลำกล้องนะฮะจุกลำกล้องจะมีบูทนะครับไขเข้าได้แต่ห้ามไขออกนะครับเน้นย้ำนะครับ blank gun จะรูตันนะครับจะไม่สามารถยิงกระสุนจริงได้นะครับจะมีแค่เสียงและแฟลชเท่านั้นนะครับหลายคนถามนะครับว่า blank gun เอาไว้ทำอะไรหนึ่งเลยนะครับนะไว้ฝึกซ้อมเวลาเราไปสนามนะครับก่อนที่จะมีปืนจริงนะฮะนะเพราะว่าป้องกันอันตรายที่เกิดจากการปืนลั่นนะฮะหรือว่าป้องกันอันตรายที่เกิดจากเด็กไปซนนะครับจับนะครับหยิบจับและลั่นนะครับนะมันก็ยังไม่เป็นถึงขั้นเสียชีวิตนะฮะนะ blank gun เนี่ยถ้าเราลั่นไปเนี่ยมันจะมีแต่เสียงและแฟลชนะครับแต่ถ้าระยะเกินกว่าใกล้กว่า1เมตรเนี่ยก็อาจจะมีอันตรายส่งผลให้มีแผลผุพองได้นะครับแล้วก็สะเก็ดอาจจะเข้าไปฝังไว้ในเนื้อได้นะครับแต่ว่าไม่ถึงขั้นอันตรายจนพิการหรือว่าสาหัสได้นะครับถ้าเป็น blank gun จุกอย่างนี้นะไม่สามารถสาหัสได้ แน่นอนนะครับเพราะเราทดสอบไปแล้วกับคลิปที่เราเคยทดสอบไปเนาะน้องยืนใกล้ต่ำกว่า1เมตรแน่นอนนะครับนะแล้วได้ยิงนะครับก็เสื้อเกราะก็ไม่มีการทะลุหรือว่ามีร่องรอยการยิงออกแต่อย่างใดนะฮะนะอ่ะ โอเคเดี๋ยวมาลองดูเรื่องระบบเลยลูกหมดสไลด์ค้างปลด magazine แบบสไลด์เปิดนะครับเด้งเลยนะครับลองแบบสไลด์ปิดดูนะฮะสไลด์ปิดก็พุ่งเลยนะครับใช้ครั้งหนึ่งลูกหมดสไลด์ค้างสไลด์เปิดพุ่งนะครับสไลด์นะครับไม่มีติดขัดนะครับลื่นๆเลยนะฮะนะแล้วก็ไกเนี่ยเขามีไก2ชั้นนะครับนะกดเข้าไปนะเป็นจะมีกำแพงไกแล้วก็กดลั่นนะครับมันถึงจะลั่นไกได้นะครับดูนะจะมีกำแพงไกแล้วก็กดลั่นนะฮะโอเคเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันนะ ผมจะลองใช้กระปอกเงิน3แล้วก็ปอกทอง3นะครับทั้งหมด6นัดนะ อันนี้ลูกค้าจากสปปนะฮะส่งไปที่สปปนะครับนะประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับโดยผ่านขนส่งเนี่ยนะ Express เนี่ยนะ บลูเทอร์ นะฮะอาจจะมีเสียงธรรมชาตินิดหน่อยนะครับก็ยังมีเสียงน้องๆนะครับ นะคลอไปเหมือนเรารีวิวในธรรมชาตินะครับนะ อาจจะดังนิดนึงนะฮะเริ่มดังขึ้นแล้วนะครับนะเริ่มดังแล้วนะครับนะเริ่มอีกนิดนึงนะครับก็อาจจะมีส่วนร่วมนะครับเพราะปกติจะเอามาถ่ายด้วยนะอันนี้เรียกร้องความสนใจนะฮะอ่ะมาดูการคัดปลอกกันนะครับ6นัดนะ โอเคคัดออกมาได้ดีนะครับทั้งปลอกเงินและปลอกทองนะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับดูสไลด์เปิดนะเด้งเลยนะครับนะ อันนี้แบบสไลด์ปิดนะฮะเช็คครั้งลูกหมดสไลด์ค้างสไลด์เปิดปุ๊บนะครับลั่นนะครับเดี๋ยวลองเอาสไลด์ลงแบบมี magazine นะกำแพงลั่นนะครับอีกครั้งหนึ่งลูกหมดสไลด์ค้างเอาสไลด์ลงกำแพงลั่นนะครับเดี๋ยวสังเกตดูนะถ้าผมเงียบก็จะเงียบนะอึ๊บ กิบเลยฮะเห็นไหมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนะก็คือเขาอยากมีส่วนร่วมในการรีวิว <laughs> นะแต่ตอนนี้คือมันจะซนเกินไปนะครับก็เลยไม่เอามาเกาะนะครับนะโอเคนะ <laughs> ก็ขออภัยด้วยนะครับถ้ามีเสียงรบกวนเนาะอันนี้ก็รีวิวให้เรียบร้อยนะครับอันนี้เลขโค้ดนะครับนะ R1457 นะครับเลขโค้ดมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับนะโอเคก็เป็น99นะครับก็รีวิวให้เรียบร้อยนะฮะอันนี้ส่งสปปเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับก็รีวิวให้เรียบร้อยตัวเดียวนะครับมีแค่นี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับวันนี้ก็ถ้ามีเสียงรบกวนเนี่ยต้องกราบขอโทษและขออภัยด้วยนะครับโอ้ยเบาหน่อยนะฮะนะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวรีบแพ็คส่งให้ลูกค้านะครับใครอยากเป็นลูกค้านะครับอดีตหลังเราสั่งสินค้านะครับโอนแล้วจะส่งเท่านั้นอย่าลืมกดติดตาม subscribe ที่ YouTube เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอลาเพียงกันนะครับไปถ่ายให้ดูกันดู ไอ้เบา โอเคครับรอบวันที่2กันยายน2565นะฮะแพ็คเรียบร้อยแล้วนะครับก็ส่งสปปนะฮะก็ลูกค้าชาวต่างชาติเนาะก็ขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวนำทางไปส่งให้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตาม Subscribe ที่ YouTube เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ